สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube เพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ด Facebook เพจนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะจุดนี้เขาจะเรียกว่าที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะจะมีตลาดโต้รุ่งนะฮะ ตลาดโต้รุ่งสมัยก่อน แต่ตอนนี้ก็ไม่โต้รุ่งแล้ว เพราะว่ามาตรการทางภาครัฐเขาให้ ปิดประมาณ3 ทุ่มนะฮะ3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเห็นบอกว่าจะ ปิด ถึง4 ทุ่มนะก็พอมีเวลาเก็บของสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่ผมพา คุณผู้ชมมาชม ยำนะครับ ตำปางตายนะครับตำปางตายก็ขายอยู่นอกตลาดนัดนิดนึงนะเนื่องจากว่าที่ข้างในเต็มเอียดเลยนะไม่มีที่ลงนะเขาก็เลย ต้องมาอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะครับ มาขายตรง ริมฟุตบาทด้านนอก แต่ก็เป็นเขตของ เทศบาลเมืองนี่นะครับประจวบคีรีขันธ์นะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะฮะ นี่ โอ้โห ของขายเพียบเลยจัดร้านสวยมากนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
แม็กค่ะ
น้องแม็กแม็กแม็กนัมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้น้องแม็กเหรอ นะครับ มีครกอยู่2 อันนะนี่1 อัน2 อันแสดงว่ามีคนตำ2 คนนะ นี่ครับถ้าช่วงไหนที่ลูกค้าแบบมาแน่นๆก็ต้องช่วยกันตำเนาะ เฮ้ยสีไฟนี่ดีมากเลยทำให้เราแบบดูดีในกล้อง
<laughs>
<laughs> นี่ครับ
อาหารน่ากินด้วย
อาหารน่ากินแล้วดูสีร้านเลยมันดูดีนะอันนี้คือเมนูอะไรครับเนี่ย
ใช่ ยำกุ้งสดค่ะ
อ๋อยำกุ้งสด ตำปางตายถ้าไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องสั่งพอดีพอดี
ใช่
ถ้าเผ็ดๆทางร้านกี่เม็ดอ่ะ
ขยุ่มมือนึงไม่นับเลย
ขยุ มมือหนึ่งเลยนะ
ใช่
ทั้งพริกสดและพริกแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับนี่ดูพริกซะก่อนแดงไหมแดงไหมนี่พริกเขานะครับ นี่สูตรน้ำตาลโตนดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะน้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บไอ้น้ำตาลโตนดนะเชื่อมนะ ต่อไปตำอะไรเอ่ย
ยำมะม่วงค่ะ
โอ้มีทั้งตำมีทั้งยำนะร้านนี้ครบเซตแล้วก็มียำขนมจีนด้วยนี่รู้สึกเนี่ย อ๋อมียำขนมจีนด้วย นี่ข้างหน้ามีปูม้ามีกุ้ง กุ้งสด มีหอยนะครับ นี่ชื่อร้านนะ นี่ครับ อันนี้ขนาดย่อมๆนะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาไอ้วันศุกร์วันเสาร์ก็จะไปขายถนนคนเดินเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เราฝากสาขาหัวหินด้วยเนาะที่ไหนนะอยู่ตรงไหน
หัวหินวันอังคารตลาดแพไม้ค่ะวันพุธชะอำหน้าอำเภอแล้วก็วันอาทิตย์บริษัทโดน
อ๋อ โอเคครับตามนั้นนะฮะก็ถ้าใครฟังไม่ทันก็ กดไปดูหลายๆรอบแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ เดี๋ยวมาดู น้องแม็กตำต่อนะครับ อ๋อยำมะม่วง เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เขาจะให้ปิด4 ทุ่มแล้วสบายหน่อยมีเวลาขนของหน่อย
ใช่
พอ3 ทุ่มนี่ก็ต้องปิด2 ทุ่มนะ
ใช่ค่ะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งต้องกลับบ้านแล้ว
โอ้เหนื่อยมากไหมครับบอกเหนื่อย ทุกร้านบ่นกันระงมเลยบอกเหนื่อยครับขนของ
ใช่ แล้วที่นี่เหมือนคนออกช่วงเย็นด้วย
เวลาขายนิดเดียว
ใช่ช่วง5 โมง
อันนี้ต้อง แบบแม่ค้าแบบ แทบร้องไห้นะเพราะว่า
สแกนจ่ายไม่ได้ค่ะแต่ว่าโอนได้
คนเดินช่วงเย็น
โอน ธนาคารกสิกรค่ะของตัวเองอะไรเอ่ย
นี่ มีลูกมือด้วยเนาะ
กรุงไทยสามอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยวส่องข้างหน้าหน่อย
135นะจ๊ะของเขาเป็นธนาคารกสิกร 579 579จ้ะ579ธรรมดา 5 7 2033 506 นนทพร นนทพรค่ะนพร
นี่เยิ้มๆเหมือนกันเยิ้มๆนี่ เมนูอะไรเอ่ย
น่าจะเข้าแล้วค่ะตัวเองส่งสลิปมายังอันนี้ยำปลากรอบใส่ข้าวโพดมะม่วงค่ะใส่หอยเชอรี่ด้วย
โอเคครับ อ๋อเป็นยำตามสั่งได้นะใครอยากกินอะไรก็สั่งได้นะฮะ
ใช่
นี่ใช้มะนาวแท้นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ หยิบได้เลยจ้ะ
นี่ ลูกค้าต้องเป็นลูกค้าประจำนะเพราะว่า <laughs> บางทีเขาไม่รู้ว่าขายอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
พอดีอยู่นอกบริเวณโต้รุ่งนิดนึง เนื่องจากว่าที่ข้างในเต็มเอียดนะไปแทรกไม่ได้เลยนะครับร้านค้าเพียบเลยด้านในนู้น นะครับ ไม่รู้ ขายเฉพาะอาหารการกินเท่านั้นนะฮะที่นี่นะครับเสื้อผ้าไม่มีนะเป็นพวกอาหารโต้รุ่งนะอาหารการกินร้านข้าวต้มอะไรเงี้ยอยู่ที่เมืองประจวบนะฮะที่ว่าการอำเภอเมืองเลย อ๋อตำขนมจีนด้วย อันนี้เขาเรียกยำขนมจีนเหรอ
ใช่ค่ะ
40 บาท
60 บาทค่ะยำข้าวปุ้น
อ๋อ 60
แป๊บนึงนะคะ
ใส่อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ ดูเทคนิคการซอยหอมนะก่อน
หนึ่งพยัคฆ์ของ
อ๋อยำขนมจีนใส่หลายอย่างเนาะ ถั่วพูถั่ว ถั่วฝักยาว ขนมจีน ปลาทูด้วยหรือเปล่า
วันนี้ไม่มีปลาทูค่ะลูกค้าไม่เอา
อ๋อ
ใส่เป็นหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ไก่ยอแล้วก็ไข่แดงแทน
ครับ หมูยอ ไข่แดง หอยเชอรี่ อืม อืมอันนี้เพิ่งเคยเห็นใส่สูตรนี้ <laughs> ใส่โหระพาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอุ้ยเกือบครึ่งครกเลยเล่าไม่น่า โอ้ได้เยอะมาก ได้ถุงไซส์เบอร์ใหญ่ด้วย ดูดิ60 บาทได้เพียบเลย น่าลองนะครับแต่อันนี้คือ เอาไปอย่าเอาไปทิ้งไว้นานเพราะว่าต้องกินเลย
ใช่
เนาะคล้ายๆส้มตำ
ถ้าจะเอาไปกินพรุ่งนี้หรือว่ายังไม่ได้กินให้แยกเครื่องไปนะคะ
แยกเครื่องก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แต่อันนี้เขาเรียกว่าซั่วข้าวปุ้นถ้าภาษาอีสานนะก็คือ
ยำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้นคือ
ยำขนมจีน
จะยำไปเลยยำขนมจีนนั่นแหละดูดิใช้ถุงเบอร์ใหญ่ด้วยไม่แพงนะครับ60 บาท ใส่เยอะเลยนะมีหมูยงหมูยอมีหอยมีไข่แดงด้วยนะ นี่ครับ60 บาทน่าลองครับ ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะ นี่จะมีหอยแครงนะครับ มีปลาหมึกไข่ด้วย อันนี้เป็นหอย อะไรเอ่ย อันนี้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับ กุ้งสุก เนาะ มีปูม้านะครับ โอ้โห นี่กุ้งสุก ปลากรอบ กุ้งสด ปูจืด นี่โอ้โห สุดเอื้อมเลยครับ สุดเอื้อมเลยครับ
อ่า เป็นตำซั่วพริก2 เม็ดใส่กุ้งสุก ของตัวเองไหม ไม่ใส่ปูนะคะ
โอเค เกือบไม่ทัน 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 ส้มตำนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะสั่งกลับบ้านทั้งนั้นเพราะว่าทางร้านไม่ได้มีที่นั่งให้นะครับ แต่ว่าถ้าใคร อยากนั่งก็คือเป็นไปร้านข้าวต้มร้านอะไรก็สั่งแบบไปกินที่ร้านอื่นได้นะฮะแต่ว่า ก็มานั่งร้านอีกร้านหนึ่งข้างในนู้นนะครับ
ของเอง70 บาทนะ อันนี้ตำแตงกุ้งสุกปลาร้ากลางแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะขอแตงลูกนะ
ต่อไปเป็นตำแตงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตำแตงปลาร้าหรือเปล่า
ตำแตงปลาร้ากุ้งสุกค่ะ
ปลาร้ากุ้งสุกนะครับ เอาผู้ช่วยมาจากไหนผู้ช่วยนี่
น้องสาว
น้องสาวแท้ๆเลย
ใช่น้องสาวคนเล็ก
อ๋อแสดงว่าอยู่ประจวบกันเนาะ
ค่ะ
อ๋ออยู่ประจวบ น้องสาวไม่ได้เรียนเหรอ
ตอนนี้เรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อใช่ใช่โรงเรียน ช่วงโควิด
ใช่
เรียนออนไลน์ เด็กชอบด้วยนะฮะ <laughs> อ๋อตำแตง โอ้ ตำแตงนี่มันจะมีน้ำออกมาจากแตงด้วยเนาะ
ใช่
ต้องทำรสจัดนิดนึง นี่ ไปเยอะเลย กุ้งสุก อ๋อมี foodpanda ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อทางร้านส่งมีแอปพลิเคชัน foodpanda นะครับ ใครที่อยู่ประจวบสามารถเข้าไปสั่งได้ในแอปนะครับ ตำปางตายนะฮะ ไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆ ถ้าอยากตายอ่ะ
ต้องสั่งให้เผ็ด
<laughs> โอ้ แซ่บเลย ดูเสียงขูดครกซะก่อน
ใช่ ก็ตำแตง
โอ้นี่มีพริกแห้งซ่อนอยู่ตรงนี้ พริกแห้งพริกสด
ยำปลากรอบ ยำปลากรอบจ้า 60 บาทเอ้ยเออ60 บาท ใช่ ไปได้ยังไงดิ ประกอบกับไอ้นั่นอะอะไรนะ
มีแม็ก
หนูวิ่งไปได้พี่แม็กไง
หอมลูกใหญ่มาก
ขอแตงลูกนึง
ตำแตงสองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตำแตงสองอ๋ออยู่นี่ เดินยุดที่ก่อน ไปไหนมา
ขอในพี่เขาหน่อยขอในพี่เขาหน่อยเท่าไหร่นะ
ไปไหนมา
ไม่แกอะไรนะ ตำแตงลูกสด60ทอน440
ต่อไปตำมะม่วงใช่ไหม ที่ ถนนเขาเรียก ไม่ใช่ถนนคนเดิน ตลาดโต้รุ่ง เมืองประจวบนี้จะมีร้านอาหาร อร่อยๆหลายร้านนะครับยังไงก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาพักในตัวเมืองประจวบแล้วก็ สามารถมาเดินเที่ยวได้นะจนถึง 3-4 ทุ่มนะครับที่นี่นะครับ มีร้านเด็ดๆร้านดังหลายร้านนะ แล้วก็ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กก็จะ
เอาปลาร้ามาเทให้หน่อย
อยู่อีกที่หนึ่งนะไม่ไกลจากที่นี่นะฮะยังไงใครมาประจวบก็แนะนำเนาะ ปลาหมึก โอ้โหปลาหมึก
อีก2 คิวจ้า ใส่ปลาร้าไหมคะ
มีอะไรนะยำตีนไก่มีด้วยเหรอ
ยำขนมจีนจ้ะ
<laughs> อุ้ยปลาร้านัว ปลาร้าโอ่งปลาร้าโอ่งนะครับนี่ปลาร้าโอ่ง ปลาร้านี่หมักเองด้วยปลากระดีนะฮะร้านนี้นะครับ <laughs> คนนี้ไปหาปลากระดีมาใช่ไหม ในคลองแถวแถวทางรถไฟนะจะมีลำน้ำจืดอยู่นะครับ แล้วก็มาหมักเอง ใส่เกลือใส่ข้าวคั่วนะ แม่ค้าหมักปลาร้าเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ เฮ้ยเราใช้ประจำเราต้องหมักเอง
กลัวกินไม่ได้นี่สิ
ดูในYouTube ได้ครับวิธีการทำปลาร้านะครับ <laughs> โอ้ ใส่ปลาหมึกหลายตัวเลย
พิเศษปลาหมึกค่ะ
อ๋อเขาบอกพิเศษปลาหมึกเนาะ
ใช่
พิเศษปลาหมึกนะครับ ราคานี่มันก็ เริ่มต้นที่35 บาท40 บาท50 บาท นี่เมนูราคาไม่แพงนะ80 บาท เต็มที่เลยก็ทะเลรวมเลย180 บาท แล้วก็ตำเกาเหลานี่ก็150 บาทเอง โอ้ เยอะมาก อืม